สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไปกับปั๊บนะครับ วันนี้ก็จะเป็นช่วงไปกับปั๊บขับรถไฟฟ้านะครับ ด้วย BYD ATTO 3 นั่นเอง พอดีว่ารับรถมาแล้วประมาณ 1 สัปดาห์ แล้วก็เมื่อ 2 วันที่แล้ว มีปัญหาเกี่ยวกับตัว Sunroof แล้วก็ Sunshade นะครับ เนื่องด้วยปกติเนี่ยตัว Sunroof กับ Sunshade เนี่ยมันสามารถสั่งงานได้ 2 ทางเนาะคือ1เนี่ยคือการสั่งงานผ่านสวิตช์บนหลังคานะครับ2คือสั่งงานผ่านหน้าจอนะครับ อันนี้เลือกเป็นเปอร์เซ็นต์การเปิดปิดได้เลย นะครับ ทีนี้ ระหว่างการใช้งานผมอยากจะเปิดตัว Sunshade แต่ไม่ได้เปิด Sunroof นะครับ มันขึ้นว่าเปิดไม่ได้ ไม่ใช่ว่าขึ้นว่าเปิดไม่ได้ คือกดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าจอแล้วก็สวิตช์ด้านบน แต่พอเข้าไปดูบนจอนะครับ ตัวที่มันแสดงว่าเปิดปิดอยู่หรือเปล่าเนี่ย มันแสดงว่า Sunshade เนี่ยเปิด 100% Sunroof ปิด 100% นะครับ แต่ในความเป็นจริงทั้ง Sunroof และ Sunshade เนี่ยปิดอยู่ 100% ทั้งคู่เลยนะครับ แต่หน้าจอเนี่ยแสดงไม่ตรงกันนะครับ แล้วกดปุ่มก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นไม่สามารถเปิดได้ นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีแก้กันว่าถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้จะแก้ไขยังไงได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่ม นะครับ ที่ตัวด้านบนหลังคาเนาะที่เป็นปุ่มเปิดปิดตัวนี้ที่เป็นปุ่มสัมผัสนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ เห็นปุ่มไหมครับ ปุ่มนี้ นะครับ ฝั่งด้านขวาตัวนี้จะเป็น Sunshade ข้างบนเป็นตัวเปิดข้างล่างเป็นตัวปิด นะครับ ฝั่งด้านซ้ายตัวนี้จะเป็น Sunroof นะครับ ข้างบนเป็นเปิดข้างล่างเป็นปิดเหมือนกันนะครับ กดครั้งเดียวมันจะสไลด์เปิด 100% เลยทั้งสองฝั่งนะครับ ทีนี้สมมุติถ้าเพื่อนๆกดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น Sunshade หรือ Sunroof ไม่เคลื่อนที่ไม่เปิดไม่ปิดจะทำยังไงเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากเรากดปุ่มนะครับ เปิดตัว Sunshade ค้างไว้ 7 วินาที ค้างไว้ 7 วิ นะครับ จนกระทั่งได้ยินเสียงขยับกึกๆที่ตัว Sunshade นะครับ เราก็เปลี่ยนมากดปุ่ม Sunroof ค้างไว้กดค้างนะครับ อีก 7 วินาที จนกระทั่งได้ยิน Sunroof ขยับกึกๆนะครับ เราก็เปลี่ยนมากด Sunshade อีก 7 วิ จนได้ยินเสียง แล้วก็กลับ ไปทำ Sunroof จนได้ยินเสียง นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาที่ตัว สวิตช์ข้างคันเกียร์ คือสวิตช์ตัวนี้ นะครับ กดค้างไว้ เดี๋ยวผมกดค้างให้ดูนะครับ กดค้างไว้ แล้วจอมันจะดับ นี่ครับ ค้างไว้จนจอดับแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย จะเป็นการรีเซ็ตจอกลับขึ้นมาใหม่ รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการรีเซ็ตจอกลับมาใหม่ โอเค ทีนี้พอขึ้นมาแล้ว ทีนี้เรามาสไลด์ลง นะครับ เรามาดูที่ Sunroof Sunshade ทีนี้จะเป็นเปิดปิด 100% แบบนี้ เราก็จะเห็นแบบนี้เนาะ ปกติต้องเป็นแบบนี้ นะครับ เมื่อตรงนี้เสร็จแล้วก็กลับมาที่ด้านบนต่อ แล้วก็ลองกดเปิดแบบ 100% ไปว่ามันเปิดไหมนะครับ ถ้ามันใช้งานได้ปกติเป็นการโอเคเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้ามันยังใช้งานไม่ได้ ก็กดปุ่มค้างเนี่ยครับ สลับไปเปิดสลับปิด sunshade ปิด sunroof สลับไปเรื่อยๆนะครับ สักพักหนึ่ง บางคนเขาบอกว่าทำเป็น 10 ครั้งเลย นะครับ ของผมเนี่ยทำแค่ประมาณข้างละ 2 ครั้ง แล้วก็กลับมาตอนแรกเนี่ยที่กลับมาเปิดปิดได้นะครับ แต่มันไม่ออโต้ มันไม่เปิดปิดยาว มันต้องกดค้างถึงจะเปิดถึงจะปิด แล้วทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง นะครับ มันก็จะกลับมาเป็นปกติ อันนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะ ลองไปหาวิธีแก้ดู แต่ว่าถ้าทำแบบนี้แล้วยังแก้ไม่ได้นะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมาก็คือต้องเอาเข้าไปที่ศูนย์นะครับ ให้ช่างเข้าไปอัพเฟิร์มแวร์ใหม่หรือไปเสียบนะครับ ให้เฟิร์มแวร์มันสมบูรณ์ ถึงจะกลับมาใช้งานได้ หรือถ้าเป็นเคสที่หนักที่สุด ก็ต้องถอดมอเตอร์ออกมาล้างนะครับ อันนี้ก็ลองดู ของผมก็ยังโชคดีว่าสามารถแก้ไขเองได้ นะครับ อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่เจอปัญหาเดียวกันเนาะ ตอนแรกที่เจอปัญหาก็เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ก็เลยลองหาข้อมูลดู เราก็เลยพอแก้ได้ก็เลยมาทำคลิปอธิบายต่อตรงนี้นะครับ ยังไงก็ลองดูกันได้หรือไม่ได้ยังไง ฝากคอมเมนต์บอกกันไว้นิดนึง แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย